สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวพลาสติกโมเดลประกอบของยี่ห้อ Blokees นะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Transformers Rise of the Beasts เซตนี้นะครับของ Blokees เจ้าเดิมนะครับ เรียกว่า Diorama Set นะ ทั้งเซตจะมีทั้งหมด สี่ กล่อง ประกอบไปด้วย หนึ่ง Optimus Primal สอง คือ Optimus Primal ร่างสัตว์ สาม Optimus Prime และกล่องสุดท้ายเป็นฉาก Diorama นี่ให้ดูรูปว่ามันเป็นฉากยังไง ประมาณนี้นะ ซึ่งไอเซต Diorama ของ Blokees เนี่ย ในปัจจุบันจะมีขายอยู่ทั้งหมด สอง เซตนะครับ เซตแรกก็คือกล่องนี้แหละ ให้มา สาม ตัวกับอีก หนึ่งฉาก ส่วนอีก หนึ่ง เซตจะเป็นเซตนี้ เซตนี้จะมีทั้งหมด สาม กล่อง มีโมเดล สอง ตัวคือ หนึ่ง Bumblebee ตัวที่ สอง คือ Scourge และอีกกล่องเป็นฉากหลังเหมือนกัน แต่เป็นคนละฉากกันนะ เซต สาม กล่องเนี่ยผมรีวิวไปแล้วไปดูในคลิปเก่าได้นะครับ เซตนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แนะนำเลย ส่วนวันนี้จะมารีวิวเซตนี้กัน ในเซตนี้เนี่ยตัวโมเดลจะมีความแตกต่างจากกล่องที่ขายแยกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะว่าตรงไหน มาดูกล่องแรกกันนะครับ เป็นกล่องที่ใส่ฉากหลังมานะ นี่ทำมาสวยเลย เป็นรูปตราออโตบอทนะ ที่ผมซื้อเซตนี้มาก็เพราะกล่องนี่แหละครับ ด้านหลังกล่องจะบอกวิธีประกอบฉากตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปครับ ต่อมา Optimus Prime กล่องนี้จะแตกต่างจากกล่องที่ขายแยกทั่วไป ซึ่งกล่องนี้จะเรียกว่าเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ ถ้าไปซื้อกล่องแยกทั่วไปเนี่ยคุณจะไม่เห็นตัว อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะ ตัว อี เอ็กซ์ ตัวนี้จะอยู่เฉพาะแค่ในเซตนี้นะครับ อธิบายง่ายๆคือเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ เขาจะทำสีพิเศษมาให้ครับ จะเป็นสีแบบเหมือนโลหะแบบนี้ ตัวนี้ผมประกอบไปแล้วนะครับ รีวิวไปแล้วในคลิปสั้นสามารถไปดูได้นะ สีมันจะเป็นประมาณนี้เงาๆเหมือนโลหะ เป็นสีเมทัลลิกครับ ต่อไปมาดู สอง กล่องนี้ สอง กล่องนี้ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับ มาดูที่ Optimus Primal กันก่อน กล่องนี้ก็จะต่างจากตัวที่ขายแยกทั่วไปเหมือนกัน จุดที่แตกต่างก็คือสีของตัวนี้จะเป็นสีใสนะครับ จะเป็นสีดำขุ่นใส ส่วนถ้าซื้อเป็นกล่องปกติทั่วไปก็จะเป็นสีดำเทาทั่วไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูแล้วกันนะครับ หน้ากล่องตัวนี้ก็จะบอกเหมือนเดิมก็คือเปิดไฟได้ ไม่ต้องทำสีไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้ครีมครับ สังเกตหน้ากล่องนะครับ สังเกตดูว่าเห็นไหมว่าตัวเขาจะเป็นใสๆนะ เป็นดำดำที่ขุ่นๆออกใสหน่อย ข้างกล่องจะเป็นรูปใกล้ๆเนาะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นรูปตราของกลุ่ม Maximal นะ อีกด้านจะโชว์ข้างหลังให้ดู แล้วก็มีรูปอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นว่ามีอะไรบ้าง นี่หลักๆก็จะมีมือ มีอาวุธแล้วก็มีหน้ามาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีรูปของแผงเนาะ แล้วก็รูปโชว์นิดหน่อย ตัวต่อไป Optimus Primal ร่างสัตว์ป่าหรือ King Kong นะ ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากกล่องที่ขายแยกทั่วไปนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเป๊ะเลยนะ ข้างกล่องก็จะบอกเหมือนกันนะครับ มีรูปตูดลิง อุปกรณ์เสริมว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะมีมืออย่างเดียว มือกำมือแบแล้วก็มือแนบพื้นนะ หลังกล่องก็คล้ายๆกันนะ ไม่มีอะไร มาแกะดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็น Optimus Primal นะ จะมีทั้งหมดสี่ซองนะครับ แล้วก็วิธีประกอบอีกหนึ่งเล่ม แล้วก็กระดาษสำหรับวิธีการเปลี่ยนฐานว่าเปลี่ยนยังไง สติ๊กเกอร์หนึ่งแผ่นไว้สำหรับเอาไปแปะฐานนะ อันนี้คู่มือประกอบจะเป็นกระดาษพับแบบนี้นะ แผ่นเดียวเลย ยาวๆแบบนี้เลย ต่อไปมาดูในซองกันว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นส่วนกลางอกนะ อันนี้ตรงนี้แหละที่มันเปิดไฟได้ ให้ดึงพลาสติกใสชิ้นนี้ออก แล้วก็ลองแตะหรือว่าเขย่าดูครับ โอเคใช้ได้อันนี้ผ่าน แผงสีเขียวใสหนึ่งชิ้น แล้วก็ part effect สีเขียวแบบนี้นะครับ อีก สอง ชิ้นนะ มาดูชิ้นส่วนของตัวกันบ้างนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามันเป็นสีดำใสนะ เป็นสีดำขุ่นใสจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวผมไม่เคยประกอบโมเดลที่มีตัวสีใสแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย เนื้อพลาสติกดีนะเนี่ย จากที่จับดูมันเป็นหนาๆครับ รู้สึกว่าพลาสติกมันไม่กองแกงอ่ะเออจากความรู้สึกนะ พลาสติกค่อนข้างหนาแล้วก็ผิวด้านครับ จับแล้วรู้สึกดี ชิ้นส่วนใบหน้านะครับให้มา สอง ชิ้น แล้วก็ทำสีเทามาให้บริเวณปากเนาะฐานตัวนี้ฐานก็เป็นสีใสเหมือนกันนะ อันนี้แปลกใจอยู่นะ ปกติแล้วฐานตัวอื่นจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นกล่องเดียวของ Classic Class ทั้งหมดเลยนะ ที่ฐานเป็นสีใสแบบนี้เลย ฐานก็เอามาต่อกันแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแผ่นใหญ่แล้วก็เอาไปแปะสติกเกอร์ทับอีกทีหนึ่ง ต่อไปมาดูร่างสัตว์กันบ้างร่างคิงคองนะ กล่องนี้จะมีห้าซองนะครับ เยอะกว่ากล่องที่แล้วเนาะซองหนึ่งเหมือนเดิมคู่มือแล้วก็กระดาษสำหรับวิธีเปลี่ยนฐาน แผงตัวนี้จะเยอะกว่ากล่องที่แล้วนะครับ อาจจะด้วยความที่ว่าตัวมันใหญ่ละมั้ง ก็เลยเยอะกว่า มาดูรายละเอียดแต่ละแผงกัน เออ ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ มีลวดลายมีร่องเหมาะสมตามราคาครับ part effect สีฟ้า สอง ชิ้นนะ และก็ฐานสีดำครับ ต่อไปกล่องฉาก diorama นะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง กล่องนี้จะมี part effect มาให้อีก สอง ชิ้นเลย แผงอีก หนึ่งแผงแล้วก็ท่อเอาไว้ใส่อะไรก็ไม่รู้ครับ ฐานใหญ่อีก หนึ่ง ชิ้น แล้วก็แผ่นพลาสติกแข็งแผ่นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นส่วนของพื้นนะครับ เอาไปวางบนฐานใหญ่เมื่อกี้เนาะ พิมพ์รูปน้ำมานะครับ ผืนน้ำมาสุดท้ายคือแผ่นฉากหลังแผ่นหนึ่งแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ประกอบมานะครับ เราต้องมาประกอบเองตามวิธีประกอบด้านหลังกล่องนะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปประกอบทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ประกอบเรียบร้อยนะครับ โดยรวมหลักๆมีอะไรบ้างไปดูกัน ตัวแรก Optimus Primal เนาะ สังเกตพลาสติกทั้งตัวจะเป็นสีดำใสนะครับ ตัวที่สอง Optimus Prime เวอร์ชัน อี เอ็กซ์ สีพิเศษสีเมทัลลิก ตัวที่สาม Optimus Primal ร่าง King Kong ตัวนี้เหมือนกันกับกล่องที่ขายแยกปกตินะ และสุดท้ายคือฉาก Diorama เป็นฉากตอนอยู่ในป่า ทั้งสามตัวนี้ทุกตัวมีไฟนะครับ แตะที่ตัวหรือว่าสะกิดที่ตัวหนึ่งครั้งไฟจะติด ส่วนวิธีการปิดไม่ต้องทำอะไรครับ ปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวมันก็ดับไปเองนะ ต่อไปมาดูรายละเอียดแต่ละตัวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะ ตัวแรก Optimus Prime ตัวนี้ผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นเหมือนเดิมไปดูได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับ Optimus Prime ตัวนี้เปิดหน้าอกได้นะครับ ก็จะเห็นไฟข้างในนี่แบบนี้ อุปกรณ์อย่างอื่นก็คือมีปืนมาให้หนึ่งข้างหนึ่งชิ้นแบบนี้วิธีใส่ก็ถอดมือออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปแทนได้เลย สุดท้ายก็คือฐานหนึ่งชิ้นแบบนี้นะครับ แปะสติกเกอร์แล้วเรียบร้อย หลักๆ Optimus Prime ตัวนี้มีประมาณนี้เลย ต่อไป Optimus Primal ร่าง Robot เนาะ ตัวนี้สีสวยนะครับ ตอนแรกคิดว่าประกอบสีใสออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะไม่เคยประกอบโมเดลสีใสเลย สุดท้ายก็คือชอบนะ ตัวนี้สวยดี เปิดไฟทีนี่หัวเขียวเลย มาดูจุดขยับกันบ้าง ตัวนี้หัวก้มเงยได้นิดหน่อย แล้วก็หันซ้ายขวาได้นะครับ อีกนิดหน่อยนะ แขนหมุนได้เลย สามร้อยหกสิบ องศา ข้อต่อของแขนก็โยกขึ้นโยกลงได้นะครับ นิดหน่อยทำให้ยืดหยุ่นขึ้นเวลาเราจัดท่านะ ยกขึ้นได้ข้างๆ นิดเดียวนะครับ ได้เท่านี้เอง ไม่เยอะเพราะติดตรงไหล่ ข้อศอกพับได้ เก้าสิบ องศา โอเคเลยเท่านี้ ข้อมือเป็นบอลจอยหมุนได้อิสระเลยครับ เอวก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แต่ว่าโยกขึ้นลงไม่ได้นะครับ ขาสามารถยกไปข้างๆได้เกือบระดับเดียวกันกับพื้นแต่ไม่ถึงขนานกับพื้นนะ เตะไปข้างหน้าได้เกิน เก้าสิบ องศานะครับ จริงๆยกได้สูงกว่านี้นะ แต่ยกให้ดูเท่านี้ แล้วก็เตะไปข้างหลังได้ พอๆกัน แต่มันจะขามันจะฉีกออกข้างๆแบบนี้ครับ เข่าก็งอได้ เก้าสิบ องศา ข้อเท้าหมุนได้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หมุนซ้ายขวาได้นิดนึงเหมือนกัน แล้วก็โยกขึ้นลงได้อีกนิดหน่อยครับ อุปกรณ์อย่างอื่นก็คือดาบนะครับ เอามาต่อข้างล่างของมือแล้วก็ข้างบนมือ มันก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ แล้วก็สามารถถอดข้างล่างออกมานะครับ เอาไปใส่มืออีกข้างก็ได้ มีมือแบมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ให้ดูนะ หน้าให้มาสองแบบนะ เลือกใส่ได้เลย ชอบแบบปิดปากหรือว่าเปิดปาก ผมว่าใส่ปิดปากเท่กว่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Optimus Primal ร่าง Robot เรื่องการประกอบแล้วก็ข้อต่อจุดขยับเนี่ยตัวนี้แข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ประกอบง่าย การบีบแต่ละชิ้นส่วนให้มันประกบกันเนี่ยก็ง่ายนะครับ ลงล็อกเลยแบบกรึบกรึบกรึบเลยนะครับ ไม่มีปัญหาในการต่อเลยดีครับตัวต่อไป King Kong กล่องนี้ตัวนี้มีขาแยกทั่วไปเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย ตัวจะค่อนข้างหนาและก็ใหญ่นะครับ สีทั้งตัวก็คือสีเดียวล้วนๆเลยก็คือสีเทา เป็นเทาแบบว่า feel เหมือนคล้ายๆโลหะหน่อย ตัวนี้ดวงไฟจะอยู่ตรงหัวนะครับ แตะที่หัวหนึ่งครั้งไฟจะอยู่ในปากนะครับ เห็นไหมมาดูจุดขยับกันตัวนี้ปากสามารถอ้าได้นะครับ อ้าได้หุบได้แบบนี้ แบบนี้ฮะ หัวก็เงยได้อีกนิดหน่อยนะครับ หันซ้ายขวาไม่ได้นะ แขนตัวนี้ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็สามารถบิดไปข้างหลังได้เยอะมากเนี่ย ได้เยอะประมาณนี้เลยนะครับ มันก็สามารถทำให้จัดท่าได้ยืดหยุ่นขึ้น ยกไปข้างๆได้เกิน เก้าสิบ องศาเลยนะครับ ยกได้เยอะมาก สมกับเป็นโมเดลคิงคองเลยนะครับ เรียกได้ว่าจัดท่าโหนปีนป่ายอะไรตามต้นไม้เงี้ยได้เลย ข้อต่อตรงแขนกับไหล่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ศอกพับได้ประมาณ เก้าสิบ องศานะ ข้อมือเป็นบอลจอยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ เอวตัวนี้หมุนไม่ได้แต่สามารถโยกขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ ขาสามารถหมุนไปด้านหลังได้นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะแต่สามารถเตะไปข้างหน้าได้เยอะมากครับ ข้อเท้าโยกซ้ายขวาแทบจะไม่ได้เลยนะ แต่สามารถโยกขึ้นลงแบบนี้ได้ อุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็คือมีมือมันทั้งหมด สาม คู่นะ มือกำแล้วก็มือแบอันนี้ ส่วนอีกมือจะเป็นมือเหมือนแบบว่าค้ำพื้นนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ นี่ใส่แล้วจัดท่าก็ประมาณนี้ มือนี้มันสำหรับใช้ท่านี้โดยเฉพาะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Optimus Primal ร่าง King Kong ร่างสัตว์ป่า ตัวนี้เนี่ยประทับใจก็คือจุดที่เป็นแขนนี่แหละ มันค่อนข้างยืดหยุ่นเลย สมกับเป็นโมเดลลิงนะ อีกอย่างคือตัวก็หนาแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ นี่ไปเทียบกับ Optimus Prime ดู สีของตัวก็ไม่ได้แย่นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนมันเป็นเหล็ก เออ เป็นโลหะเนาะ ส่วนที่ให้มาเหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือฐานนะครับ ฐานก็จะให้มาแบบเดียวกันเลย จะต่างก็แค่ตรง Optimus Primal นี่แหละที่จะให้ฐานเป็นสีใสมานะครับ และชิ้นส่วนเอฟเฟกต์ที่มาเป็นคนละสีนะครับ ฐานของแต่ละอันสามารถเอามาต่อกันได้ ให้มันเป็นยาวๆได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปต่อด้านหลังก็ได้ แบบนี้ก็ได้ เนี่ยจัดแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็เท่นะครับ เท่ไปอีกแบบนะ และสุดท้ายครับก็คือฉากไดโอรามา อันนี้จะแถมมาให้เราด้วยนะ ถ้าใครซื้อเซตนี้ ส่วนท่ออันนี้มันเอาไว้ใส่กับเสาไว้สำหรับจัดท่านะครับ ใครมีเสาก็เอามาเสียบได้ แล้วก็เอาไปยึดกับตัวโมเดลนะ สามารถจัดท่าอื่นได้ มาดูฉากกันบ้าง พื้นตรงนี้จะเป็นรูปน้ำนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นป่าเนาะ เป็นโขดหิน แล้วก็มีน้ำ ถ้าทุกคนจำได้ในหนังเนาะ มันก็จะเป็นฉากที่ Optimus Primal เจอกับ Optimus Prime ครั้งแรกนะครับ พื้นของฐานจะมีรูให้เราใส่เอฟเฟกต์มีทั้งหมด สาม รู สามารถเอาเอฟเฟกต์ชิ้นอื่นมาเสียบใส่ก็ได้ มันก็จะใส่ได้ สาม ชิ้นทั้งหมดแบบนี้นะ แล้วก็เอาตัวโมเดลไปวางไว้ในฉาก แบบนี้ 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 ก็เลือกจัดท่าถ่ายรูปเท่ๆได้นะครับ ลองเอาไปเทียบกับอีกเซตดูนะครับ อันนี้เป็นเซตแรกที่ผมรีวิวไปนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย อีกเซตจะเป็นตัว Bumblebee แล้วก็ Scourge นะครับ ฉากหลังแต่ละเซตก็จะมาคนละแบบกันนะ ของตัว Bumblebee จะเป็นฉากที่อยู่พิพิธภัณฑ์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ฉากของ B ก็จะมีไฟนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกคนละแบบเนาะ ฉากหนึ่งก็เป็นไฟสีส้ม ส่วนอีกฉากก็ธรรมชาติสีเขียว ชอบเซตไหนก็เลือกซื้อเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าจัดไปเลยสองเซตเท่ดีเอาไปตั้งโชว์ในตู้เนี่ย สรุปเลยสำหรับเซตนี้นะครับ พูดถึงเรื่องการประกอบก่อน การประกอบเนี่ยง่ายทุกตัวครับ ประกอบง่ายจริง ๆ แล้วก็การบีบชิ้นส่วนให้มันประกบแนบสนิทเนี่ยทำได้ง่าย อีกอย่างคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใด ๆ เลยครับ ใช้มือบิดออกมาจากแผงเลย ความแข็งแรงของข้อต่อแต่ละจุดเนี่ยก็ดีนะครับ ไม่ได้อ่อนไม่ได้มีความง่อยอะไรเลย เรื่องจุดขยับก็ต้องบอกว่ามันเป็นโมเดลที่ตัวเล็กแล้วก็ใส่รายละเอียดเยอะนะทำให้การจัดท่ามันไม่ได้ยืดหยุ่นมากมายอะไรนะครับ ก็พอจัดท่าได้แต่ไม่ได้เยอะมากนะ ก็แนะนำเลยสำหรับคนที่ตั้งใจจะซื้อ สาม ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ซื้อเป็นเซตนี้เลยนะครับ เพราะว่าราคามันรวมแล้วอะซื้อแยก สาม กล่องกับซื้อเซตนี้เนี่ยมันก็ราคาใกล้เคียงกัน ซึ่งถ้าซื้อเป็นเซตเนี่ยคุณก็จะได้ฉาก Diorama มาด้วย ได้ Optimus Prime เวอร์ชัน อี เอ็กซ์ สีเมทัลลิก ได้ Optimus Primal สีใสมา ซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าคุ้มนะ ก็เรียบร้อยนะครับ การรีวิว Blokees Diorama Set Transformers จากภาค Rise of the Beast ขอบคุณทุกคนที่รับชม กดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามไว้นะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไร รอรับชมได้เลย